อ่ะบางอัน17 17บางบอด18จ้ะบางบอดก็ซื้อ18บางบอด17
เบะหันสูงขึ้นมานะมีตัง
หน้าใสเนาะ ใช่บอก
ไม่เห็นยังแม่
มันห่างใหญ่กันเซนะ
ไปเฮ็ดห่างอยู่ไทยกับ
เจอโดยบังเอิญเนาะ เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะสื่อกันเนี่ยเจอกัน <laughs> มีแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นลงมาเพิ่นบอกว่าโทรหาน้องจะไหมลูกสาวจะไหมมาสิกับหลานนะทุกคนนี่มาเจอกันมาเจอกันเพราะมื้ออื่นเมื่อแล้วมามือเดียว มาแล้วเวียกเลยดิ มาเขา
ข้าวเดียว
มามือเดียว
จะมาทำไม
เขาก็มาฮอดนี่แหละ
บอสเลยจะมาเมียมามือเดียว
บอมาซื้ออะไรพวกอะไรยังเกาะเขาเอิ้นยังเกาะ น้ำมักจับกันเขาพังรักหัวมันยังมันดินนั่นเด้
น้ำมันกัดอยู่ปักเท
บอดินเด้อยู่บรรลุยนี่ไม่ให้เขาอ้อมหัวบอดินแต่โดนแล้ว โอ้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 ลูกโอ้โอ้อ่ะขึ้นก่อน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  ขึ้นมาเพื่ออยากนอนแล้ว
ข้ากระตื่น
บ้าโอ้
เอา
ไม่ได้คิดว่าฮะจะมาเจอกันนั่นนี่ เพิ่นมักเป็นอุ้มเด็กน้อย มันได้ จะขึ้นบรินกับน้องมันได้ มันได้ จะขึ้นบรินกับน้อง สั่งยังเจ้า ฮะจะสั่งยัง
เต็มเลยเนาะ
โอ้มันหนีพวก
ไม่มี
อย่ามันนอน
บอเพิ่นจัดหัวดิเพิ่นจัดหัวแบบอยากให้หัวทุยดิ
พยายามดึง
คนหลายเนาะทุกคนฮะเนี่ย
เฉยนมหอมนะ
บ่โซ่เนาะ โชคดีเนาะได้ลูกบ่โซ่ ฮะ
2 เดือน
2 เดือนหักฮู้จักเว้า ฮะ มันคือบ่งามบ่ข่อยคือบ่งามบ่หรือว่ามันมุมอ๋อมุมอาบมุมอาบเนาะสวย เพิ่นคือตัวสูงแต่ว่า
สูงสวะ
สูง ไอ้นำมานี่กับมาบุกบ้านบิ๊กใหญ่เลยทุกคนไม่ได้รับเชิญเนาะ
มาโดนดุนเลย
เออ
สีสูง
สีสูงซ้ำข่อยเลยเป็นสาวเลยเด้ มาดามเนาะเปลี่ยนสีผมใหม่สบายดีอุ้ยเห็นมุมบ่งาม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  มาดามสบายดี
ไปดีแน่ไปดีเจ๊ขาว
สบายดีแน่ฮัลโหล สบายดีแน่สิออกเลยบ่
สบายดีทุกคนเรียกมาแรงที่พาไปเต้นหนาลำวง
อีหลีสบาย สิหาผู้ชายให้ได้บ่
นัดไว้แล้ว6-7 คน
เจ้าเมื่อยเจ้านอนกับบ่อยากไปนอนเหนือตูมไก่กันเด็ก
เออเอาเขาก็ไปให้อยู่เด็กแต่ว่า
บุกขึ้น12 โมงเหรอ
เออมันกับแป๊บเดียวนิต้าไปบ่
บ่นี่ตายอยู่เฮือน
อุ้ยเธอ
เฮือนเอตู
คือเป็นคนดีแท้
สถานที่นั่นเขาบ่ให้ไปเขาบ่ให้เด็กน้อยไป
มันเป็นคนดีเนาะ
เจ้าไหนเขาดราม่าเด้
โดย มาหัดบาบิ๊กง่ายเลยเนาะทุกคนเนาะมาเกือบพอทานเมื่อกี้คนทานลงเลย
อืม
ทานน้องสาวซื้ออยู่ในทาง
เพื่อนหนึ่งที่เช้า
ฮะ
เพื่อนหนึ่งที่
มือเดียว <laughs> มือเดียว
โอ้
มืออื่นกลับ
โห เจ๊ขาว
เรื่องจริง น้องสาวสิไปกินวันที่22เด้ มุมมีไฟเผาห้าฮะ
มาอีสานมือเดียว
มาอีจังล่ะ
อ่ะกลับมา
ก็อยู่ดน
ก็อยากอยู่ดนอยู่
อยู่ก็
กินปิ้งไก่ก่อนไหมฮะมันจะแซ่บเป็นไก่ใหม่ๆ
แซ่บ
ปิ้งไก่เขาเอิ้นปิ้งไก่ยังเกาะดีท็อก
ตอนแรกครับ
อุ้ยหล่อเนาะนึกว่าเปอร์จีนเปอร์ซีส้มเนาะ
หาคิวตอนแรกจ้ะ
แต่ใส่เผ็ดยังมา
ฮะ
เจ้า
สิโบมาบอก
เจ้า
ฮะโดย
ถ้าใจดีกับประมาณ2-3 มื้อนะ
ลองเบิ่งเนาะ
ป้ามาอยู่ไหน
กลับมาแต่เถื่อกับโอ้ของกินเต็มอยู่นะทุกคน
บักกล้วยบักกล้วยกินเลยไหมบักกล้วยฮะ
ได้ดื้อ
ของมะกล้วยปิ้งกอกปิ้งไก่
ว่าเอาปิ้งไก่ไว้ในตู้เย็นก็ทิ้ง
บุได้เอาเข่ามาซ้ำลืม
มีอยู่
โอ้ไม่เป็นไร
บอกเข่าเขาจะเอามาให้เดเข่าหน้าเขาใหม่เขาจะดันนะ
มาเนี่ยตั้งมาเนี่ยบ่
เขาตักให้เขาบ่ได้เอามาซ้ำ
ตั้งมาเนี่ยบ่หรือว่าตั้ง
ฮะ
มาส่งน้ำจับตี
มาจ่ายเงินค่าเขาเห็ดนั่นเลย
โอ้แล้วก็ตักมานี่เลย
แล้วก็น้ำบักจับแล้วคิดฮอดทุเจ้า
แล้วก็มานี่เลย
มานี่เลย
เอาประมาณสัก9
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดือนเนาะ
อยู่9 เดือนเมื่อน้ำข่อยมาแหละ คันน้องสาวเพิ่นบ่ไปจีนกะสิอันนั้นดอกสิอยู่จักทิศหนึ่ง
อยู่ 2-3 มื้อ อ่ะสักหน่อยสิไปกินใช่ปะ
บ่ <laughs> น้องสาวคอย อันนั้นน้องในไส้น้องในไส้ว่าเป็นจะไส้ สิไปเลยแต่ว่ารู้ว่าจังใด
ไปดิไปดิไปดิ
แมน
ไป
บิ๊กติดรถไหม
เฮ็ดสวยนะสาว
เมื่อ
ฮะ จังไร จังไรสิไปเที่ยวกับบิ๊กมาไปเลยเนาะ
จองโต๊ะไว้แล้วหมดแล้ว
จองโต๊ะเลย
เออนะ ไปแล้วหมูเด็กเขายังบ่เคยไปเลย
บ่ เห็นมื้อนั้นจะไปชั้นหนึ่งเลยดิ
บ่เขาบ่เคยไป
เอามื้อนั้นได้ต้นนั่นน่ะ ไป
เขายังไม่เคยเขามีแต่ผ่านไปซื่อ
บ่เคย
อิลิสบะเอาเขาไปรับเซิร์นสมแรง
ๆคนมันหลายโพด กระเซินค่อยเข้าไปแต่มันหลายเกินไป
ลองจับเพลงลองจับเพลง
บ่น้ำบ่ได้ขึ้นเวทีดอก
ไม่ได้ขึ้นเวทีสบะ
นักห้องเขาไม่หลาย
นึกว่าขึ้นเวที
กับปากเซ่เขาก็บ่อยากขึ้นได้ดอก
เฮ้คือโซพนาเพิ่นว่าเพิ่นมีงานเพิ่นสิเมื่อวันที่29สบะ
คือผู้
แม่นบ่ หากเพิ่นว่าลูกเพิ่นซักยังกับวัคซีน
อืม แม่นได้หน่อย
ปะเอารถเถิบเข่าก่อนนะทุกคนกลับมาหอดบ้านเพิ่นเลยเอาสองผู้เมียไปใส่ บ่ สองผู้เมียไปใส่
เฮ้ย
เพชรเรียกเลย เอาไปถือไปกินน้ำแหละทำอินทผลัมมันนะเอาไปกินในรถ ตอนนี้ครับก็มาอยู่ที่แฟนซิปมอล ปากเซเมนว่า สิเป๊ปซี่ พันด้าเอาหยัง เอาเป๊ปซี่แล้วเอาหยังเอาหยังอ่ะ เอาหยัง เอาหยังแหละซี่เอาหนึ่งไว้ เอาเลยไหม เอานี่ป่ะอันนี้เท่าไหร่นี่ เอาเลยไหม นี่ เอา จะเอาบ่ จะเอาบ่แหละเอาเพิ่นบ่เอาซ้ำ จะ เป๊ปซี่ แก้วงามๆเนาะ น้ำก้อนเห็ดเองบ่เอา บิ๊ก บิ๊กเอา ไปใส่ ขอบใจ คนกันหลายเนาะ อาสิไปซื้ออย่าง
กูไปส่งมันอ่ะ
ขึ้นเลยดิ
เพิ่นไปใส่ บ่ ไปเพิ่นไปใส่
ขึ้นไปลินห้องลิน
เบ๊ะเบ๊ะมาพี่
บ่ได้ไปเบิ่งใช่ป่ะ
ไปอีกนะ ใช่เลย
เป๊ปซี่อยู่ห่างถือกว่าอยู่ทางนอกเนาะ
เท่าไหร่
15อ่ะบางอัน17 17บางบอด18จ้ะบางบอดก็ซื้อ18บางบอด17
เบะหันซื้อที่นั่นนางตัง
หน้าใสเนาะ
ใส่
ไม่เห็นยังไง
ใส่
คือว่านอนกับบรินอนหลายขนาดใสใส ที่มันได้ เอามาให้เบิ่งไงที่ใส่นะ
ให้กระถามเราไหน
บ่ขนาดใสอีหลีแบบมัน
นี่ร้ายเนาะ
บ่มีเงิน เบ๊ะ
เท่าไหร่
เออตีนไก่
รู้นั่งกับแฟนหาเจ๊ขาว
เหรอแฟนเพิ่นไอ้ซื้อหยังก็ แฟนเพิ่นซื้อหยังก็บ่แม่น ซื้อหยังก็ บ่ซื้อบ๊อบบี้หยังก็ซื้อบิลลี่
ดีมากทุก
บาบิลลี่มาทุกมื้อ
แล้วมาไหวได้เดี๋ยวนี้
บ่ น้องเพลงไวบ่
เราไปนั่งที่หมู่เรื่องอยู่ก็
ฮะ กอดบ่
พอได้ก่อน
พอได้กอดเรือเพิ่นจะเอาผู้สาวไปนำ เป็นตาย่า บิลลี่บิลลี่ซื้อเพิ่นยังก็ ทีเฮด พุด นอนยังบ่ตื่นซ้ำก็ว่า ยังบ่ได้ออน
มีหยังอยู่ห่างก็คือ
คนบ่หลายห่างมันบ่ใหญ่เด้ มันห่างใหญ่ก็เซนะ
ไปเห็นห่างอยู่ไทยกับอยู่นี่
มันก็ผิดกัน
คนไทยคนแบบว่า
มาแล้วก็มาเดินห้างปั๊บเลยทุกคน รอฟังเบิ่งว่าเพิ่นสิพาไปบ้านเสี่ยวเพิ่นบ่บ้านคำศรี <laughs> คำศรีเฮ็ดกระปุ้นนะ เฮ็ดกระปุ้นน้ำหยังก็กับน้องหลัดเลย
อืม
ว้าว
โอ้ย <laughs> กลัวเขากลัวเขา
ดาว พวกเขาว่าโอเค
ไปหลินกับไอ้อาเซียนกับไอ้แซม
คือมาไวแท้50,000ฮะ
50ให้100,000สองคนเนาะ
2 คน 100,000ธรรมดาชั่วโมงหนึ่งแต่ว่า
ไปบ่อย่าไปก็บ่ไป
ฮะปัง
เดี๋ยวนะเขาสิปิดเขาสิระเบิดแล้วไป
ซิลินอีกใช่ป่ะ ฮะ
เบิกเบะนะมันได้สี่สอง
เห็นมานอนอยู่นี่ คือแป๊บเดียวหนึ่งบ่ฮอด20 นาที
โหด
บ่ฮอดคอยนั่งนี่คอยยังบ่ดูดเท่าน้ำนี่ คอยยังบ่ดูดน้ำไป
ไปให้แม่ไปซื้อเกิดใหม่ไหม ไปซื้อเกิด
อ่ะฮึ
นะก็มาเดินช้อปปิ้งมอลล์มาแล้วก็ฮะ ปลาเลียเฮ็ดหยังนี่ฮะเบิ่งเอาเบิ่ง
เหรียญเหรียญอันนั้นแหละเหรียญเหรียญอัน
เฮ็ดหยัง ลิ้นนั่นน่ะเอามาหยังเลย
เอาอยากไปหาร่ม
จะก็สิไปลิ้นได้สบไปคีบออกได้สบ บ่
ที่เขาได้เพื่อเรียนเบิด10 เหรียญ
บ่ไปแม่ไปคีบให้ได้ให้พ่อเจ้าคีบดิ ให้พ่อเจ้าคีบเลยเนี่ย คนเดินบ่หลายเนาะ สาวอย่าง
อยากกินซูชิ
ไป สุยและใส่บาสิลดน้ำหนัก เขาจะอยากว่าจะไปกินอันนั้นนะ ซื้อเขาว่ากินตำ
ไปกับน้อง
ฮะ เอาตัวใด เอาเลือกไหม เออพอจะ อันเดียวได้ประเด็นเลือกหลายอัน
เออ เรามีเงินแต่
เออพอมีเงินละ
มีเนาะเออแม่นแหละมีเงินของตัวเอง
เม็ดพระปุ้ยให้เท่าไหร่ พระปุ้ยให้
หมดแหละ
หมดแล้ว
1,000
ให้1,000ผู้ป้าตัวหมดเลย
อุ้ยหาย3,000 4,000
ไปได้ ไปแข่งไปเด็กก็บ่มีแล้วนะ
ป้า 1,000 หมดเลย ซื้ออย่าง
เพื่อนนี่
บัดลุง
ซื้อเครื่อง
เออลุงไม่โกเด
เพื่อนแข่งที่สุด
จะแซ่บนะ สู้ใจ สู้จังใดให้ได้แซ่บ
ได้หันผู้บ่าวเจ้า
อันนี้
อันนี้ตุ่มหู
ได้หันผู้บ่าวเจ้าผู้บ่าวบ้าน
ใส่ เออ เห็นอ้าวแม่นแหละเห็นเพิ่นนั่นอยู่
แม่นบ่
เออไปว่าไปซื้อ แม่นแหละ
เยอะไปแม่
<laughs> ทำมาขายบ่ คอยเห็นว่าถ่ายลงอันนี้อันนี้เด ดินหาและหนึ่งสะพุงและสองเนอะ
ด้า
มันตะกินนะ แบบนี้เป็นตะกินนะ จากอันละสาว หืม อันละเท่าไหร่เนี่ย
4,000
4,000 เอาจากอันละสาวเอาเพื่อนน้องนี่แหละ มันได้เอาบ่เอาเพื่อนน้องเนี่ยจักสามอันไว้
เพื่อเลย
เพื่ออีกจังหน่อยสิเทียงก็เอาอีกสองอัน บ่พอใครตื้มให้เอาอีกสองอัน คันพอละกันนะเอาอีกสองอันเพื่อให้น้องนำ
สองอัน
เอาตัวใด มันจะบริญาตกันกิน เจอโดยบังเอิญเนาะ เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะสื่อกันเนี่ยเจอกัน มีแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นลงมาเพิ่นบอกว่าโทรหาน้องจะไหมลูกสาวจะไหมมาสิกับหลานนะทุกคนนี่มาเจอกันมาเจอกันเพราะมื้ออื่นเมื่อแล้วมามือเดียว มาแล้วเวียกเลยดิ มาเขา มามือเดียว
จะมา
เขาก็มาฮอดนี่แหละ
บอสเลยจะมาเมียมามือเดียว
บอมาซื้ออันนั้นพวกอะไรยังเกาะเขาเอิ้นยังเกาะ น้ำมักจับกันเขาพังรักหัวมันยังมันดินนั่นเด้
น้ำมันกัดอยู่ปักเท
บอดินเด้อยู่บรรลุยนี่ไม่ให้เขาอ้อมหัวบอดินแต่โดนแล้ว โอ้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 ลูกโอ้โอ้อ่ะขึ้นก่อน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  ขึ้นมาเพื่ออยากนอนแล้ว
ข้ากระตื่น
บะโอ้ ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาเจอกันนั่นนี่ เพิ่นมักเป็นอุ้มเด็กน้อย
แข็ง
มันได้ จะขึ้นบรินกับน้องมันได้ มันได้ จะขึ้นบรินกับน้อง
มีของลิ้น
สั่งยังเจ้า ฮะจะสั่งยัง
ของลิ้นเต็มเลยเนาะ
สั่ง
โอ้มันหนีพวก อย่ามันนอน
บอเพิ่นจัดหัวเด้เพิ่นจัดหัวแบบอยากให้หัวทุยเด้
พยายามดึงนะ
ค่อยๆดึงมันจะเอา
คนหลายเนาะทุกคนฮะเนี่ย
เฉยลงหกนะ
บ่โซ่เนาะ โชคดีนะได้ลูกบ่โซ่ ฮะ
2 เดือน
2 เดือนหักฮู้จักว่าฮู้จัก
แข็งเลย
บ่ฮู้บ่ค่อยหยอกนะเนาะอ่ะ อ่ะโตโต้ โตโต้ โตโต้
โตโต้
อ่ะ ซาโตะ ฮะ ลูกไทยเวียงจันทน์เหรอ
เราคอยโทรเวียงจันทน์นี่
อ๋อโตโต้นะ บ่ทันมุกบ่ทันมุก ห่านคนหลายเนาะ คน
ซะหน่อยบ่ได้มาน่ะ
เจ้านางใส่
ไม่ใส่
อ๋อผู้บ่าวค่ะ
อ้าว ผู้บ่าวโอ้ผัวผู้บ่าวก็อย่าในใส่อันนั้นเด้ต้นไปใส่ บ่ถ้าบ่เห็นเท้าอยู่ใส่เลย เอออ้าวก็บ่ได้เห็นก็บ่ได้สังเกต ก็บ่ได้สังเกต
บ่เห็น
กวักกะแนมเฮากะแนมพูดแนมพี่
โอ้
เอออู้ขอโทษขอโทษ เป็นหยังเจ็บซะบ่
หยิบ
เจ็บปะ สวยเนาะสาวไม่ได้เจอกันจากดนเฮ้ย
ประมาณ2-3 เดือน
2-3 เดือน เจ้าเลยบ่โทรหาข่อย
คุยโทรอยู่จ้า
โทรตอนใด
โทรอยู่ตอนนั้นเด้ตอนนั้นเด้
โทรตอนใด อืม
มาแป๊บเดียวเขาก็ปักใหญ่หนึ่ง
แม่นแม่น
ทาย
อ้าวเมื่อใดเมื่ออยู่พี่เลย อันเลิศเล่นหนึ่ง มาฮอดและเสียกันเนาะ พวกผู้ใหญ่บ้านซะผู้ใหญ่บ้านบิ๊กเนาะ
ไป
หรือประธานบ้านเนาะ
ยังเมื่อ
กินก่อนดี
เพราะว่า
ประธานพ่อบ้านใหญ่พ่อบ้านบิ๊กพามาเลี้ยงตามทุกคนฮอดแล้วก็ เอาพา บรรยากาศดีดี
คนหลาย
คนหลาย
อิ่มละ
อิ่มเลย
สิเมื่อแล้วเนาะ
สิเมื่อไรจะเมื่อไรเออค่อยสิกินเด้อจะเมื่อก่อนเด้อค่อยสิกินกับแม่จะเด้อ
ไปเนี่ย
อืม
แซ่บอยู่บ่
ตัวแดงนี่คล้ายกัน
แซ่บ
ห้านนี่ห้านดังของปักเซ
แม่น
เป็นไหมแท้เลย
number one นั่นแหละแต่ก่อนหันห้านตำกล้องกะลางหรือหมอก
ราคา 10,000 กว่าบาท
อืม
ฟ้า
ตัวสีแดงส่งไป
ลืมหมอกฝากบ่ซันกาบ่ซันกา
อันนี้ไปเจ้าในหนึ่ง อ่ะอาจจะถึงกัน แล้วคือกินน้ำละละ
ได้แดงกว่านี้อีก
บ่เขาบ่อยากกินน้ำเป๊ปซี่
มีบ่แดง
เวลาเขากินน้ำเป๊ปซี่แล้วเขาไปกินตำน้ำมันเผ็ด
เออส่งมาอยากได้แดง
มันเผ็ดสบะ
ชอบจ้ะ
อ่ะทุกคนกินน้ำกันนะ
ชอบไหมชอบมาก
ส่งให้ก่อย ส่งข้ามปี
เอานั้นแน่ติ
ฮะ ฮะ อืม ฮะ
ผมฝากกินอันนี้ก่อน กินกุกก่อน
กุ้งสดเนาะ แซ่บ แล้วตอบเลยสบะ โบเบก แซ่บเนาะ
กุ้งสดค่ะ
ตำไปแซ่บๆ อืม ที่สำคัญคนหลาย
มันก็โตอันนั้นโต
แม่น
ใครมากอ่ะ
ดอลลาร์หั่น
รอถ่านน้อยหนึ่ง
โต6 ล้านปลาย แม่นบ่วะ เออโตเป็น10 ล้านนะตัวนั้น
โตสิโต โต15,000โต15,000กับ10 ล้าน บิ๊กไม่สั่งลูกบิ๊กไม่สั่งลูกศิษย์บะ
หน่อยเข้ามา ตำกับลูกศิษย์เนี่ยก็คือดัมเบอร์วัน
คำว่าอะไรบ้างจะมากินกุ้งดิบหรือกุ้งสุก
มันน้ำมากินข้าว
กุ้งดิบกุ้งดิบ
จะมากินกุ้งเนื้อ
แซลมอนดิบ
กุ้งดิบกับกุ้งสุกมันแตกต่างกันเลยแหละ
กลาง
ได้ปิ้ง
มันนัวบ่หรือว่าจังได
กุ้งดิบมันสิแบบว่าเวลาเขากินแล้วมันสิละมุนหั้นนะ
เลือดและทอง
แล้วเขาก็แบบว่ากินม่วนถ้ากุ้งสุกนี่
ก็
เวลาเขากินมันก็บ่ได้มีหยังเลย
บ่ พอพันมักกุ้งสุก
โอเคเอื้อยมาสิ
มากุ้งดิบ
ขายอยู่
แพง
แต่ก็ว่าบ่แม่นว่ากินบ่ได้เด้แต่ก็กิน แต่แค่มากุ้งดิบมากกว่า
ครับ เอา มาไหม เอาพัดเจ้า เก่งเดวันด้า มัม
ยาดีเจ็บแขวก็เอามาอยู่เอากินโดด
คนมาตลอดฮะเนี่ยทุกคน
ไม่ต้องถืออัน